ระบายท้องทำให้ขาแข็ง เดินได้เป็นลำบากนะครับผมเดินได้ จนกว่า
อ๋อทางนี้มันชันลงเลย
ดินที่น้องกินเข้าไปจะถ่ายออกหมดนะครับ การรักษาก็คือต้องกินยาถ่าน ยาถ่านคือยาที่ เขามาจากต้นไม้เนี่ยให้กินนะครับผม เพราะว่าตอนขวบหนึ่งอบบุญเป็นแล้วครับรอบหนึ่งนะครับผม แต่ว่าสองขวบก็ยังไม่เป็นเอาโลมเลยตรงนั้นนะ
ฮะ ติด
โอ้
อ้าวโอ้โห
โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอนนะครับผมเนี่ยเนาะ โอ้โหโอ้โหช้างป่าของแท้ <laughs> เออเล่นไปลูกเอ้ย มีธรรมชาติให้เล่นก็เล่นไปลูกเอ้ย <laughs> เออ เออ โอ้ธรรมชาติดีนะตรงคุณแม่เนาะ บ้านใหม่น้องอบอุ่นธรรมชาติดีมาก
ใช่
มีป่าให้เล่นมีซอกดินซอกหินให้ถูนะครับผมเนาะ
ชั่วโมง ใช่ต้องหนึ่งชั่วโมง
มีต้นไม้ให้ถูมีร่มให้มุดนะครับผมคุณแม่ เออถือว่าดีมากๆเลยตรงนี้นะครับผมเนาะ
เครื่องขาเลย
อืมเหมาะมากเลยครึ่งขาแล้วอบอุ่นลมนะตรงนั้นน่ะ
โอ้ ติดบนนั้น
เออติดลมนะอบเด้อ ไอเตยงัดตูด
เอาออกแล้ว
งัดตูดคนอ้วนขึ้นหน่อยเตยเลย
ออกแล้ว
เออเออ เอองัดตูดคนอ้วนขึ้นหน่อยนั่นอู้
ทั้งแม่ทั้งลูก
ดูว่าทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะ <laughs> เออนั่นนั่นทั้งแม่ทั้งลูกเลยดูดูดูโอ้ดูเขากล้านะเขาลงน้ำคนเดียวนะเนี่ย เออเออ โอ้ยดู โอ้ยโอ้ยกล้าใช่ไหมเตยอู้ดูกิ้งไปกิ้งมาแล้วไม่เตย เออสนุกเขาเลยนะครับผมแม่เตยนะครับผม ในนี่มาแล้วโอ้โอ้คุบคบลูกไฟโอ้ย
โอ้
โอ้ยโอ้ยวิ่งมาอยากรอว่าคุบคบปะนี่แม่ เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอายอายโอ้ยอาย
เอาไหม
เอ้ยอายอายอายเอ้ยอาย แลนมาอย่างดีมากคุบคบปะนี่แม่
เออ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 
เอ้ ยดอกดอกดอก
ตั้งพากันมุนไปเลย
จะ มุนไปไสนั่นจะขึ้นไปไหนเตย โอ้ยดอกโอ้ยดอกโอ้ยดอก จะไปหาเห็ดแล้วน่ะ เออจะมุดไปไหนนั่นเออเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กอ้วนเด็กอ้วนของเราอู้เด็กอ้วนของเรา หมุนไปอย่างเดียวนะครับหมุนไปอย่างเดียวเลย โอ้ยเดี๋ยวดูแม่เตยแม่เตยโอ้ยมันเลยแม่เตยมันคนเดียวเลยครับผม ถอยถอยไปมาเนี่ยนะ ไปอย่าเล่นตรงนั้นมานี่มาเล่นทางนี้เร็ว
ไปเลยไป
เตยถอย อย่าลงตรงนั้นนะเตย ถอยมาถอยมาถอยมาเคเคเค ถอยถอยลงน้ำชีอย่างเดียวลูก
ไปเฮ้ย
ไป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  ไปเร็วลงไปน้ำชีอย่างเดียวไป
ไปเฮ้ย
ไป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  คือเศร้า คือชาบอสีฟ้าคือขาบอสีฟ้าอะไร
ไป ไปเลยไป
คุบกบคุบกบนะครับผมไม่พลาดนะครับผม
ไปเลย
ขาไม่ชี้ฟ้าหรอกคุบกบ
ไปเลย ไป
ไปไปอาบน้ำเร็ว
ไปเลยเอาวัน ไป
เฮ้ยเตยขวาขวาขวา ขวาเตยขวา
มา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 
นู่นขวาอะไรนู่น
ซ้ายเรียบร้อย
ไปนู่นเลยนู่น นู่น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 ไปแล้วนู่น เร็ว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  โอ้ไปโอ้ไปเร็ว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  มีเด็ก
เร็ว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 
เห็นคุบกบครับผม มีเด็กน้อยคุบกบนะครับผมคุณอาไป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 
เร็ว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 
ไปไปอาบน้ำเร็วเร็วเร็ววิ่งเลย
เร็วเร็วเร็ว
ไปตามพี่ฟิล์มเลยลูกไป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 
เร็วเร็วเร็ว
ตามพี่ฟิล์มไปอาบน้ำชุดนี้แหละกลับเลยลูกเอา
เร็วเร็ว
หนึ่งสองสามเอาลงไปเลย
เร็ว
เลยลงดีๆลงประจำ ลงดีลงประจำนี่ สไลเดอร์แพ็คคู่นะครับผมไม่ได้ แพ็คคู่ไปเลยนะครับผมโอ้ย ชื่นใจชื่นใจเขาเลยนะครับผมได้อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับป่าอยู่กับธรรมชาตินะครับผมชื่นใจเขาเลย อ่าถูถูแล้วพี่ฟิล์ม ขัดผิวให้น้องหน่อยพี่ฟิล์ม ขัดผิวให้น้องหน่อยเออนี่นะครับผม
หาจีฟ้า
นี่ อาบน้ำก่อนนะครับผมค่อยกลับบ้าน นี่เอาให้ชื่นใจไปเลยนะครับผมแม่แม่อือ อือชื่นใจมากเลย เด็กขนุน <laughs> เด็กขนุน เด็กขนุนถูกใจเขามากเลยเด็กขนุนโอ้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 เด็กขนุนถูกใจเขามากเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> เย็นไหมว่านว่านสนุกไหมลูก
หายหาย
โอ้โอ้หายมิดหายมิดหายมิด
หาย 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 ลุกขึ้นไปมันหาย
ไม่จมหรอกนายไม่จมหรอก ดูอ่ะโอ้โหอย่างกับบอลลูน
ดูพุ่งไหม
พุ่งอย่างกับบอลลูนรุ่นนี้ไม่มีจมแน่นอนเลยกัน มุดยังไงก็ไม่มิดนะครับผมรุ่นนี้ เฮ้ยโอมดอ รุ่นนี้มุดยังไงก็ไม่มิดหรอกครับรุ่นนี้นะครับผม ไม่มีจมแน่นอน
เฮ้ยแกลงแล้วแกเร็ว
นี่ ไม่มีจมแน่นอนรุ่นนี้
แกลงเร็ว เฮ้ย
นี่
เฮ้ยแกลงเร็ว
เออ ถ้าขึ้นชุดนี้กลับบ้านเลยดินี่
นะ
ถ้าขึ้นชุดนี้กลับบ้านเลยดินี่